ยอมสึกจำนนด้วยหลักฐานคลิปในโทรศัพท์สีกากอล์ฟ ตามที่เจ้าหน้าที่ตำรวจสอบสวนกลาง ได้สนธิกำลังเข้าตรวจค้นบ้านพักของสีกากอล์ฟในพื้นที่จังหวัดนนทบุรี ซึ่งเป็นสาวคนสนิทของทิดอาจหรืออดีตเจ้าคุณอาจ อดีตเจ้าอาวาสวัดตรีทศเทพวรวิหาร ที่ลาสิกขากระทันหัน โดยทำการตรวจยึดโทรศัพท์มือถือของสีกากอล์ฟจำนวน 5 เครื่อง มาทำการตรวจสอบหาข้อมูลหลักฐานต่างๆ กระทั่งพบภาพและคลิปวิดีโอที่สีกากอล์ฟถ่ายเก็บเอาไว้รวมกว่า 80,000 ภาพ ซึ่งหลักฐานรูปและภาพคลิปวิดีโอดังกล่าว เผยให้เห็นความสัมพันธ์เชิงชู้สาวระหว่างสีกากอล์ฟกับพระผู้ใหญ่จากวัดต่างๆ มากมายจำนวนมาก วันที่ 9 กรกฎาคม 2568 เวลาประมาณ 14 นาฬิกา เจ้าหน้าที่ตำรวจได้ติดตามตัวพระเทพวชิรธีรพร หรือเจ้าคุณประดิษฐ์ เจ้าอาวาสวัดพระพุทธฉาย จังหวัดสระบุรี พระชั้นผู้ใหญ่อีกรูปหนึ่ง ที่ปรากฏอยู่ในหลักฐานคลิปวิดีโอสีกากอล์ฟ หลังจากทราบว่าเจ้าอาวาสกำลังเดินทางมาที่หน้าวัดอโศการาม จังหวัดสมุทรปราการ เพื่อมาซื้อจีวรใหม่ จึงได้นำกำลังไปนิมนต์ได้ที่แยกไฟแดง ในพื้นที่อำเภอเมืองจังหวัดสมุทรปราการ ก่อนเจรจาพร้อมนำหลักฐานคลิปวิดีโอ และภาพออกมาแสดงให้เจ้าตัวรับทราบ จนทำให้พระเทพวชิรธีรพร เจ้าอาวาสวัดพระพุทธฉาย จำนนต่อหลักฐาน ยอมตัดสินใจลาสิกขา ขณะเดียวกันเจ้าหน้าที่ตำรวจก็ได้ติดตามตัวพระเทพวชิรธีรคุณ หรือเจ้าคุณนิกร ผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดปากน้ำภาษีเจริญ โดยพบตัวที่วัดพระธาตุสุนันทา ตำบลแม่หอพระ อำเภอแม่แตง จังหวัดเชียงใหม่ เจ้าหน้าที่ตำรวจได้แสดงหลักฐานคลิปวิดีโอให้รับทราบ ต่อมาพระเทพวชิรธีรคุณ ผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดปากน้ำยอมลาสิกขา เพื่อแสดงความรับผิดชอบเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจยังได้เข้าตรวจค้นวัดโสธรวรารามวรวิหาร ตำบลหน้าเมือง อำเภอเมือง จังหวัดฉะเชิงเทราเพื่อตามหาตัวพระครูสิริวิริยธาดา ผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดโสธร เป็นหนึ่งในสามพระที่ปรากฏอยู่ในคลิปวิดีโอของสีกากอล์ฟเบื้องต้นไม่พบตัว จากการสอบถามพระลูกวัด ทราบเพียงว่าได้ออกไปรับกิจนิมนต์ตั้งแต่เช้าที่ผ่านมา ถึงตอนนี้ก็ยังไม่ได้กลับเข้าวัด ส่วนรถยนต์ประจำตำแหน่งของท่านก็ไม่อยู่ ขณะนี้เจ้าหน้าที่อยู่ระหว่างติดตามตัว อย่างไรก็ตาม แม้พระเทพวชิรธีรพร เจ้าอาวาสวัดพระพุทธฉาย และพระเทพวชิรธีรคุณ ผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดปากน้ำจะยอมสึกจากความเป็นพระแล้วนั้น แต่ในส่วนของการตรวจสอบเส้นทางการเงินต่างๆ ก็ยังคงดำเนินการต่อไป เพื่อตรวจสอบให้แน่ชัดว่ามีการทุจริตยักยอกเงินของวัดไปเลี้ยงดูสีกา หรือใช้ประโยชน์ส่วนตัวหรือไม่ เช่นเดียวกับกรณีของเจ้าคุณอาจ จบข่าว สวัสดีครับ